มีฝรั่งมาถามอาตมาว่าถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมเมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มีฝรั่งบอกว่า have มีมีมีมอารตมาก็ถามต่อไปวันไหนละเมื่อวานมันผ่านมาแล้วเขาบอก past a r e a y มันผ่านมาแล้วทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหมทุมโ r โล have or no have ฝรั่งบอกชั่ว e x a c t l y t o ท o มโ o w have แน่นอนพรุ่งนี้มีอาตมาก็ถามต่อวันไหนล่ะพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมมันยังไม่ถึงกระอกเมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่อจากไรว่ามันมีทุเดย์บอกวันเนี้ยวันเนี้ยคือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อนไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะ เห็นได้แต่ก็มั่นใจว่ามันมีเชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปลอดภัยพระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้พ้นบุคคลนั้นทำบาป ก็ทำไม่ได้มากเพราะหวาดหวันอันตรายจากกรรมบาพบุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาบปลื้มใจและจะเป็นผลประดับประดาจิตใจเขาให้พอใจในความดีไปเรื่อยๆบางคนเขาทำบุญได้มากนะแต่เขาไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีบาปมีบุญมีเขาทำเอาหน้าเฉยๆพูดแทนเขาเอาเงินมาไปทีละสิบล้านมหาซื้อเสียง เขาไม่ได้หวังเอาชาติหน้าดอกเขาบอกมันไม่มีแต่บุคคลเช่นนั้นทําบาปก็ได้ร้อยเปอร์เซนมีเวลาเมื่อไหร่ก็ต้องทําด้วยเหตุน,นี้ท่านจึงตรัสไว้ในภาละบัณฑิตสูตรอุปริปนันาามัชฌิมะนิกายไปเปิพดพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ตอนกลางๆหาได้ง่ายภาละบัณฑิตสูตรขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง เป็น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 สตัคเจอร์เป็นโครงสร้างเอาละเอียดไม่ได้เวลาไม่มีดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลมีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทรตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาด,ดไปตามกระแสแห่งแรงลมมีเตา่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรร้รอย ปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่งร้อยปีนะไม่ใช่เอามาทุกวันส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามขึ้นจะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ทิกสุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะมีไม่มีโอกาสเลยเป็นไปได้ยากมาก พระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายในวัฏสงสารนี้การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้นนะยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้ร้อยปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ยยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้วบางคนก็มาก่อกรรมทำเข้นก่อเวรสร้างกรรมทำบาปด้วยกายวาจาใจเขาเป็นคนผ่านผ่านไม่ได้แปลว่านักเลงนะพาโลนั้นแปลว่าอ่อนอันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนตรการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญาก็เลยรวมเรียกว่าอันทะผ่าน ภาษาบาลีนั่นนะ่ะอันาพานนั่นนะ่ะพวกเราก็เข้าใจว่าน,นักเลงไปหาตีชาวบ้านไปหาผ่านชาวเมืองคนไหนก็ตามโง่สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหนา้าไม่มีตายแล,ลว้วก็แล้วอีเมลคอยบ่เห็นเขียนจดหมายมาจากเ่อไปสั่งนั่นสรุปได้ว่าอันาพานคนโง่แล้วก็อ่อนแอทางสติป,ปัญญามืดมน